ทำเอาแฟนๆยิ้มแก้มปริเมื่อนางเอกสาวชื่อดังแมทภีรนีย์หลังจากออกมาอัปเดตข่าวดีผ่านโซเชียลว่าเธอตั้งครรภ์และได้เฉลยเพศลูกคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เธอกำลังจะกลายเป็นคุณแม่ป้ายแดงอย่างเป็นทางการ หลังจากออกมาประกาศข่าวดีเรื่องการตั้งครรภ์ไปก่อนหน้านี้ก็มีแฟนคลับและเพื่อนพ้องในวงการร่วมแสดงความยินดีกันล้นหลาม ล่าสุดแมทได้โพสต์ภาพสุดอบอุ่นพร้อมเผยว่าลูกคนแรกของเธอคือลูกชายโดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและความตื่นเต้นของว่าที่คุณแม่มือใหม่ในช่วงที่กำลังตั้งครรภ์แมทดูแลตัวเองอย่างดีทั้งเรื่องอาหารการออกกำลังกายเบาๆรวมถึงการเตรียมพร้อมด้านจิตใจซึ่งเธอบอกว่าได้กำลังใจดีจากครอบครัวและคนใกล้ชิดทำให้ทุกวันเป็นวันที่มีความหมาย ไม่เพียงแค่แฟนคลับเท่านั้นที่ปลื้มใจเพื่อน Dara ในวงการต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดี และรอต้อนรับเจ้าตัวน้อยกันเพียบเรียกได้ว่าลูกแม่แมทยังไม่ทันลืมตาดูโลกเตรียมเป็นขวัญใจชาวโซเชียลกันแล้วแฟนๆเตรียมลุ้นกันต่อได้เลยว่าหนุ่มน้อยคนนี้จะได้ชื่อเล่นว่าอะไรนับถอยหลังอีกไม่กี่เดือนแล้วแต่ที่แน่ๆปีนี้คือปีที่แมทภีรนีย์ได้สวมบทบาทใหม่ในชีวิตกับการเป็นคุณแม่อย่างเต็มตัว